ของพี่นะสีเข้มของหนูนะสีอ่อน
โอเคครับตอนนี้เฮากลับมาฮอดที่แก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับผมจากการเดินทางประมาณ30กว่านาทีนะครับเมื่อกี้ก็แวะนะครับผมแวะไปซื้อเปนะครับเผื่อเราจะได้ผูกเปนอนเล่นนะครับข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปิ่นหมู เขาเอิ้นปิ่นหมูนะครับที่นี่มีความดังนะครับมีเขาเรียกว่าอาหารที่แบบว่ามีชื่อเสียงนะครับนั่นคือ หมูหันนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมูหันไปเบิ่งหมูหันกันครับไป นี่คือหมูหัน signature ของแก่งกระเบานะครับร้านสิริชัยหมูหันนะครับร้านนี้ เฮ็ดหมูนี่มือนี่บ่ต่ำก็30โตพี่น้องเบ้าสุดยอดเลยดีวิธีพื้นบ้านครับในการหันหมูครับแบบนี้เลยครับปิ้นไปปิ้นมากครับปิ้นไปปิ้นมากครับปิ้นจนหนังมันกรอบพี่น้องนะครับแล้วก็ถึงออกมาทานได้นะครับราคาเริ่มต้นประมาณ 1,200 ขึ้นไปนะครับผมแล้วแต่จำนวนโตนะครับว่าโตใดใหญ่โตใดน้อยเนาะพี่น้องเอานะครับผู้ใดอยากมากินครับสิริชัยหมูหันแต่ผมไม่ได้กินหมูหันนะครับ ผมจะไปกินตำบักหุ่งนะฮะ ครับผม มาทริปแบบเบาๆครับเลยต้องหากินตำบักหุ่งเอาครับแล้วก็ไปหาแขวนเปพี่น้องไปตามน้องแบมไปครับ นี่คือวิวริมโขง
อุ้ย ตรงนี้นะเป็นน้ำวนด้วย
นะครับ น้ำวนไปว่าอะไรครับ
ก็คือมันไหล
อันตรายครับน้ำตรงนี้อันตรายนะครับ
แมนอันตรายมันเชี่ยวมากเนี่ย
ไม่ควรจะเล่นนะครับโซนนี้นะครับ
มีหินเยอะแยะเลย
มีแก่งหงแก่งหินนะพี่น้องเด้อนะครับผมมีคนเสียชีวิตมาหลากหลายคนแล้วนะครับผมสำหรับแก่งนี้นะครับแก่งกระเบา
เหรอ
แมนครับคนตายหลายครับ
โอ้ย
นะครับเพราะฉะนั้นก็บ่สมควรเล่นครับเขาบอกให้เล่นกันครับเขาไปเล่นหาโฉนดกันหาเลยนะเขาจะหาโฉนดหาเลยนะ
หาดภูมโนลม
หาภูมิมโนลมนะ
หาดมโนพิรม
มโนพิรมนะ นี่คือ แก่งกระเบามุกดาหารครับ
แบมน่ะ ตอนยังเด็กๆนะแบมนะเคยเดินไปเล่นตรงนู้นนะเดินลงไปข้างล่าง
อันตรายพี่น้องอันตราย
อันตราย
ตอนนี้ก็เป็นหลังคาครับหลังผมมาได้มาประมาณ5-6 ปี นะครับเป็นซุ้มอาหารคือเป็นซุ้มเล็กไปแล้วนะครับผม นี่ครับ สุดยอดพี่น้อง นะ ยังเฮากะ มาเบิ้งครับผมมีเงินกินครับมาเบิ้งกิน <laughs> เอาเลยครับเอาเลยครับ ผมเน้นย่างครับเน้นย่าง
เป็นนั่นเลยเนาะ เป็นนั่นเลยเนาะพี่น้องฟังเรา
ขึ้นหอดลูกเมียจะฟังผุนเด้เนาะ18 คนจะฟังผุน
บ่
<laughs>
<laughs>
นะครับนี่ครับนี่ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง นะครับฟังผุนกับห้างละสวรรณเขตครับพี่น้อง
สวรรค์อยู่บ่
สวรรค์
บ่
ครับสวรรค์
แถวนี้ก็คือสิเป็นท่าทรายคือกันน่ะเนาะกับคือเมืองไทยเฮานี่เนาะ
โดย ผู้ใดอยากมากินหมูหันครับ ก็เชิญมาได้ครับที่แก่งกระเบา
ตอนนี้นะคะเฮาก็ได้หม่องผูกเป๊แล้ว นี่
การพี่น้อง ผูกเปพี่น้อง ครับ
อ้าวแบบผม
ได้ หอมดีพี่น้องเอ้ย น้องแบมโบ้ครับ
แบมน่ะซื้อเปมาทุกคนแล้วมันก็ไม่มีเชือกให้แบมอ่ะ <laughs> ซื้อมา100อยู่อันริมโขงนั่นล่ะซื้อมาแล้วก็นึกว่าอันสิมีเสือกแถมมาให้บ่มีจ่อยก็เลยบ่ได้ผูกนำเขา
โอ้ สบายพี่น้อง ความสุขคนเฮาบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากใช้ชีวิตกับฟ้าวใส่ก่อนโควิดตัวใหม่สิมา จังได้ก็ฝากไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าทำงานหนักนะครับ พักผ่อนกินกาแฟบ้าง นะครับ หรือมากินเบ นะครับ ฝากไว้คิดครับ I love you แก่งกระเบา มาชิโมชิดะ มาชิโมชิดะ จะรถชุนเตตรถชุนเตตรถชุนตา รถชุนป่า มาติงปัวปิ้งป่า
อุ้ยอย่าทำ
เออ
มาพอตัว